ข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แอฟ ทักษอร เลเวลอัพ ตอบกลับอย่างเฉียบค่ะ อึ้งทั้งสตู เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่หวานแล้วก็เรียบร้อยยิ่งกว่าผ้าพับไว้เสียอีกนะคะสำหรับแอฟ ทักษอร ที่ล่าสุดค่ะตอนนี้มาทำหน้าที่เป็นหนึ่งในพิธีกรรายการแซบๆอย่างสามแซบนะคะ ก็ทำเอาแฟนๆแอบห่วงเบาๆว่าสาวแอฟนั้นจะเล่นมุกทันคนอื่นเขาไหมค่ะ โดยเฉพาะเมื่อต้องมาเจอแขกรับเชิญสายฮาหรือว่าบรรดาตัวจี๊ดของรายการค่ะ และล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาก็ดูเหมือนว่าแฟนๆจะหายห่วงกันได้นะคะ เมื่อมีการเผยแพร่คลิปตัวอย่างของรายการสามแซบอาทิตย์นี้ออกมา โดยมีแขกรับเชิญเป็นตลกอาชีพอย่างน้าค่อมแล้วก็บอลเชิญยิ้มค่ะ มีการหยอกแกล้งแอฟ ทักษอรนะคะ ให้แสดงสีหน้าแบบต่างๆ เช่น หน้าเซ็ง หน้ามันค่ะ อันนี้นะคะพอถูกให้ทำหน้ามัน สาวแอฟ ทักษอรก็ยิ้มกว้างแบบสดใส จนถูกบอลเชิญยิ้มค่ะยี่ว่าขอมันแบบมันจริงๆค่ะ และถามว่าเคยมันไหมในชีวิต สาวแอฟก็ตอบกลับทันทีว่าไม่ได้มันมานานแล้ว เรียกเสียงฮาได้สนั่นค่ะ เอาเป็นว่าหายห่วงสาวแอฟนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ